สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Spiritual Reading Tarot นะคะ ในตอนนี้คนรอบข้างรอบตัวของคุณน่ะเขามองคุณเป็นคนแบบไหน เขาคิดกับคุณยังไงนะคะ มาให้ไพ่ของแม่หมอช่วยไขคำตอบในวันนี้แล้วกันนะคะ แม่หมอจะใช้ไพ่สองสำรับนี้ในการอ่านคำทำนายนะคะ มาดูพลังงานของคุณ มาดูพลังงานของคุณกันก่อนเลยนะ มาทักทายกันก่อนว่า ตอนนี้อารมณ์ความรู้สึกเป็นแบบไหน ขออนุญาตครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ตอนนี้ อือหือ ได้ ได้เจ็ดดาบใบนี้เนาะ เจ็ดดาบ กับหกถ้วย เจ็ดดาบกับหกถ้วย ค่อนข้าง ค่อนข้างที่จะดูลึกลับ ลึกลับ ขอขยายเพิ่มเติม ความรู้สึกของคุณในตอนนี้ เก้าเหรียญ ห้าไม้เท้า เก้าเหรียญ ห้าไม้เท้า แล้วก็สี่ดาบ เก้าเหรียญ ห้าไม้เท้า สี่ดาบ ความรู้สึกของคุณ พลังงานของคุณที่เกิดขึ้นในตอนนี้ เหมือนกับอยากอยู่คนเดียวมากๆเลย เบื่อ เบื่อคนเยอะ เบื่อคนรอบข้างรอบตัว เบื่ออะไรที่มัน คุณเบื่อคนจู้จี้ คุณเบื่ออะไรที่จุกจิกกวนใจ คุณเบื่อคนที่จะมาเข็นเขี้ยวบังคับให้คุณเป็นแบบนั้นแบบนี้ อยากจะพูดอะไรก็ไม่ให้พูด อยากจะทำอะไรก็ไม่ให้ทำ คุณอยากมีความสุขอ่ะ คุณอยาก ถ้าบางคนนะ คุณน่าจะนึกถึงวัยเด็กๆอ่ะ นึกถึงสมัยเด็กๆ หรือนึกถึงตอนเด็กๆ ที่คุณพ่อคุณแม่พยายามให้คุณฝึกพูด แต่ตอนนี้จะพูดอะไรก็ห้ามไปหมด จะพูดอะไรก็ไม่ได้ เป็นอย่างนี้หรือเปล่า คุณเลยอยากอยู่คนเดียวมากกว่า บางครั้งการได้พูดกับตัวเองมีความสุขกว่าการได้พูดกับคนอื่นๆ ไม่มีไพ่ The Hermit แต่ จากพลังงานแล้วอะแม่หมอรู้สึกว่าคุณอยู่คนเดียวคุณสบายใจกว่า ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆนะ อืม ถ้าเป็นอย่างนั้นนี่ใช่ชัดอะ The Fool อะ The Fool นี่เป็นไพ่ที่แบบ อยากทำอะไรทำ โดยที่อย่าอย่าไม่ชอบให้ใครมาจู้จี้อ่ะ คนอื่นอย่าอย่าปิดกั้นคุณได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย ถ้าโดนปิดกั้น คุณจะรู้สึก เหมือนชีวิตมันมีข้อผิดพลาดเยอะจังเลย ทั้งๆที่มันไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่อะไรขนาดนั้นเลยอะ ในตอนนี้พลังงานของคุณอาจจะทำอะไรได้ไม่เต็มที่เนาะ จากคนรอบข้างรอบตัว หลายๆอย่างเลย จนทำให้รู้สึกว่าอยากจะพักบ้างอะไรบ้าง อยากอยู่คนเดียว อยาก อยากจะ บางคนเอ่อวาดภาพ ระบายความรู้สึกของตัวเองลงลงในภาพวาด บางคนผ่านงานศิลปะ หรือผ่านการทำอะไรก็ได้ที่สามารถส่งพลังงานของตัวเองออกมาได้สร้างความภาคภูมิใจให้ตัวเองได้คนอื่นไม่ต้องภาคภูมิใจก็ได้บางทีภาพวาดภาพนึงเนี่ยคุณนะโคตรภูมิใจเลยและมันคือพลังงานที่แบบมีค่ามหาศาลมากๆคุณคุณชอบอยู่ตรงนั้นน่ะประมาณนั้นนะคะนี่คือพลังงานของคุณนะถ้าใช่ถ้าตรงไปชมกันต่อนะคะถ้าไม่ใช่ถ้าไม่ตรงก็มาดูสตอรี่ของเพื่อนๆแล้วกันนะคะแล้วก็เผื่อจะได้ keyword อะไรกลับไปนะคะ มาดูว่าคนรอบข้างรอบตัวของคุณนะมองคุณยังไงมันสอดคล้องกับพลังงานของคุณเลยนะเนี่ยเนาะแม่บอกว่ามันสอดคล้องกับพลังงานของคุณเลยคุณก็น่าจะแบบอยากรู้ว่าคิดอะไรกับฉันกันแน่เนี่ยพวกเธอต้องการอะไรจากฉัน คนรอบข้างรอบตัวต้องการอะไรจากฉัน เป็นอย่างนั้นหรือเปล่า มาดูซิว่าแล้วพวกเขารู้สึกและคิดยังไงกับคุณ เผื่อจะทำให้คุณสบายใจมากขึ้นเขารู้สึกยังไงกับคุณคะ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ประสบความสำเร็จนะเอาจริงๆสักสามสี่ใบเนาะ The Emperor หก หกไม้เท้า The Emperor แปดถ้วย แล้วก็สี่เหรียญเขารู้สึกยังไงกับคุณ The Hangman เขารู้สึกว่าคุณเข้าถึงยากคุณเป็นตัวของตัวเองมากๆและเอาจริงๆอ่ะเขาก็ยอมรับความสำเร็จของคุณนะ เขายอมรับนะว่าคุณเก่งเขายอมรับว่าคุณทำอะไรแล้วมันคือมันได้จริงแฮะอะไรอย่างเงี้ยมันทำได้จริงๆอ่ะ ไม่ว่าเรื่องที่คุณทำได้อ่ะมันจะเป็นเรื่องที่ทางโลกอ่ะเขาให้การยอมรับหรือยกย่องหรือเปล่าก็ตามแต่คุณทำได้ คุณ อยู่ในจุดที่คุณมีความสุขได้อ่ะ บางครั้งโดยที่ไม่ต้องพึ่งพาอาศัยสิ่งภายนอก คุณอยู่ได้ด้วย ความเป็นตัวของตัวเองคุณเป็นตัวของตัวเองแบบสูงมากๆเขามองคุณแบบนั้นคุณมั่นใจ คุณ มีความยูนิคเฉพาะตัว มากๆสูงมากๆด้วยและเป็นเอกลักษณ์นี่คือข้อดีนะ ถึงเขาจะ ห้ามคุณหรืออะไรก็ตามเนี่ยไอ้ถ้าถ้าจะมีใครสักคนที่ห้ามปรามคุณจะทำนู่นทำนี่ห้ามทำเขาก็ด้วยเรื่องห่วงเนาะเขามีคนคนคนที่เขาห้ามคุณเขามีสภาวะความกลัวเยอะแต่คุณไม่มีสภาวะความกลัว คุณไม่ได้เป็นคุณไม่ได้ใช้ชีวิตตกเป็นเหยื่อ แต่คนรอบข้างรอบตัวของคุณเขาอาจจะใช้ชีวิต อยู่ใน สภาวะการตกเป็นเหยื่ออยู่แล้วเขาเลยแบบเป็นห่วงคุณว่าจะจะเป็นแบบที่เขาคิดไหมอะไรไหมอย่างเงี้ยมันไม่เขาไม่กล้าที่จะออกไม่กล้าที่จะ พูดถึงคนรอบข้างรอบตัวของคุณน่ะเขาไม่กล้าที่จะเปิดโลกทัศน์ตัวเองแต่คุณน่ะกล้าที่จะเปิดโลกทัศน์ตัวเองคุณกล้าที่จะแบบเออมันของอะไรมันจะประสบความสำเร็จอะไวๆมันเป็นไปไม่ได้หรอก มันต้องใช้เวลาและคุณมีความอดทน คุณมีความอดทน สิ่งที่แม่หมอบอกว่าคนรอบข้างรอบตัวของคุณน่ะทำไมเขารู้สึกแบบนั้นแบบนี้เพราะว่า เขาดูไม่เห็นดีเห็นงามกับคุณน่ะ แล้วพอมารู้พลังงานของคุณว่าคุณเป็นคนที่เป็นคนที่มีความกล้ามากๆเป็นคนที่ทำอะไรแล้วประสบความสำเร็จแล้วก็แบบชอบอยู่คนเดียวแล้วก็ทำให้เขาเห็นเป็นรูปธรรมได้ จากสิ่งที่มันเป็นตัวตนของคุณจริงๆอ่ะคุณทำแบบนั้นได้แต่ทีนี้ว่าพอเกิดปัญหากับคนรอบข้างปุ๊บเนี่ยทำให้แม่หมอเข้าใจว่าพวกเขาไม่เหมือนกันเลยพวกเขาอยู่ในสภาวะความกลัวสูงมากๆเลยกลัวนู่นกลัวนี่กลัวนั่นกลัวอะไรก็ไม่รู้แต่เนี่ยมันเป็นความรู้สึกของคุณนะแม่หมอขอพูดแทนคุณนะ ว่าคุณจะบอกกับคนข้างๆคุณจะกลัวอะไรกันนักกันหนาเนี่ยเออชีวิตมันก็ คุณมองชีวิตมัน มันไม่ได้มองแบบ แค่ชั่วคราวอะแม่หมอรู้สึกว่าคุณมองชีวิตแบบโห มัน perfect กว่านั้นน่ะเออมันน่าสนุกกว่านั้นแล้วมันจะผ่านไปได้ทุกครั้ง อะไรที่มันเป็นความทุกข์อะไรที่มันเป็นความกลัวอะไรที่มันไม่โอเคดึงรั้งชีวิตไว้ก็ออกเถอะคุณก็อยากจะบอกกับพวกเขาเหล่านั้นว่าก็ออกจากชชีวิตหรือพันธนาการอะไรที่มันปิดกั้นตัวพวกคุณทุกๆคนเถอะคุณอยากจะพูดคุณอยากจะบอกแต่มันก็พูดไม่ได้เต็มปากเพราะเขาไม่ได้เชื่อเหมือนไพ่เจ็ดดาบอะบางครั้งอะมันก็พูดไม่ได้อะไพ่เจ็ดดาบคือความลับไพ่เห็นไหมเจ็ดดาบเมื่อกี้ก็คือเหมือนเอามีดมาขวางไว้อะฉันไม่เชื่อฉันไม่เชื่อคนรอบข้างรอบตัวของคุณเขาไม่เชื่อหรอก mindset ของคุณเป็นแบบนี้แต่เขาก็ยอมรับนะว่าคุณประสบความสำเร็จอะ มันก็คืออีโก้นั่นแหละเนาะ ตัวตัวพวกเราเองก็มีอีโก้กันทุกคนมีอัตตาในแบบของเราอะแต่อัตตาในแบบของเราอะมันจะพาเราไปประสบความสำเร็จหรืออัตตาในแบบของเรามันจะพาเราย่ำอยู่กับที่หรือเดินถอยหลังมันก็แล้วแต่คนแต่สำหรับคุณนะอัตตาของคุณเนี่ยพาให้คุณไปสำเร็จอัตตาในที่นี้มันจริงๆคำว่าอัตตาหรือตัวตนหรืออีโก้เนี่ยถ้ามันเยอะจนเกินไปอ่ะมันมันทำให้เราแบบไปติดกับดักของความเป็นตัวตนได้แต่ถ้ามันน้อยจนเกินไปอ่ะคุณก็ไม่มี passion อะไรเลยอ่ะดังนั้นจะต้องเอาอยู่ระหว่างกลาง เหมือนคำแนะนำที่แม่หมอเอ่อ บอกตลอดนะกับพวกคุณในช่องหลักแล้วก็ช่องนี้ด้วยว่า เราต้องคุมอีโก้ของเราให้ได้เราต้องคุมอัตตาแต่เราต้องฝึกใช้มันด้วย เพราะว่าเราไม่ได้เกิดมาเพื่อ จริงๆหลายๆท่านหลายๆคนนะที่เกิดมาเพื่อหลุดพ้นนิพพานจริงๆอ่ะ ก็อาจจะมีในในที่ฟังแม่หมอนะก็อาจจะมีแต่ก็น้อยอ่ะ แต่เราเกิดมาแม่หมอเชื่อได้ว่าพวกคุณมาเพื่อมีจุดประสงค์อ่ะมาเพื่อ action ทำอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ ถ้าเราไป ไม่ใช้คำว่าการ action หรือความเป็นตัวตนของเราจริงๆในการสร้างประโยชน์เนี่ยมันก็จะไม่ได้เป็นไปตามจุดประสงค์ที่เราต้องการมันก็จะเกิดความอึดอัดมันก็จะเกิดสิ่งที่ไม่ได้ถูกเติมเต็มอยู่ตลอดเวลาเหมือนชีวิต ไม่ถูกเติมเต็มเลยอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็คนรอบข้างรอบตัวของคุณนะเขาก็มองว่าคุณเป็นคนที่เก็บตัวอืมก็อย่างที่เป็นตอนแรกนั่นแหละอย่างที่แม่หมอบอกไปเก็บตัวแล้วก็มองอะไรที่แตกต่างจากคนอื่นโดยสิ้นเชิงการมองอะไรที่แตกต่างจากคนอื่นโดยสิ้นเชิงก็อาจจะเป็นเรื่องที่ไม่เข้าพวก เอออาจจะคุณเนี่ยอาจจะไม่เข้าพวกเลยนะคะกับเพื่อนกับคนในครอบครัวแต่พวกเขาก็ยัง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 รู้สึกว่าเออสบประมาทคุณไม่ได้นะประมาณนั้นนะคะมาดูไพ่อยากบอกอะไรอีก ไพ่ The Hanged Man น่ะรู้เลยว่าคุณน่ะมองโลก คนละอย่างกับคนรอบข้างรอบตัวโดยสิ้นเชิง The Fool ประกาศ ชัดมากๆเลยว่าดื้อด้วย <laughs> ดื้อด้วยแต่ดื้อในแบบที่ ดื้อในแบบที่ที่เป็นตัวคุณอะ มา เขารู้สึกยังไงกับคุณอีกนะคะ เอาจริงๆคุณเป็นคนเก่งนะเก่งมากด้วยเก่ง Justice สิ่งที่เขารู้สึกกับคุณก็คือคุณเป็นคนที่ แม่หมอจะยกตัวอย่างแล้วกันนะถ้าคนรอบข้างรอบตัวของคุณน่ะเขามีความเชื่อในด้านศาสนา อีกแบบหนึ่งแต่คุณจะมีความเชื่อในการใช้ชีวิตอีกแบบหนึ่งแล้วมันไม่ได้ผิดกฎอะไรเลยบนโลกมนุษย์ใบนี้แต่แค่ไม่ได้เชื่อแบบเขา ไม่ได้เชื่อในแนวเขาไม่ได้เชื่อในแนวศาสนาไม่ได้เชื่อในแนวความเชื่อแบบนั้นคุณมีอิสระคุณเป็นตัวของตัวเองคุณเชื่อในแบบที่เป็นคุณ คุณเชื่อใจตัวเองคุณเชื่อสัญชาตญาณของตัวเองและการเชื่อของคุณเนี่ยมันอาจจะไปขัด ในเรื่องของศาสนาแม่หมอจะยกตัวอย่างอีกเรื่องหนึ่ง คุณแม่ของแม่หมอคุณพ่อของแม่หมอเขาก็จะแบบว่าเป็นปกตินี่แหละเป็นคนธรรมดาเขาก็ไปทำบุญทุกไปทำบุญวันพระทุกวันพระวันพระใหญ่อะไรก็ว่าไปเอ่อทำบุญตักบาตรอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาไม่ได้ ลึกไปพัฒนาจิตวิญญาณหรือไปเข้าลึกไปค้นหาจิตวิญญาณเดิมแท้หรืออะไรเขาก็ยังใช้ชีวิตปกติของเขานั่งฟังการประกวดร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ตัวแม่หมอเองอ่ะเป็นแบบที่คุณรู้จักนี่แหละ เป็นแบบที่คุณรู้จักเลยมันก็เลยแตกต่างกันนิดนึงบางบางครั้งแม่หมอไม่ได้ไปวัดเลยไม่ได้อะไรเลยไม่ได้ทำในรูปแบบของมันที่ว่าแพทเทิร์นน่ะที่คุณแม่เขาโตคุณพ่อคุณแม่เขาโตมาในแบบที่เขาตั้งแต่เด็กๆเลยอ่ะแม่หมอแบบไม่ได้ทำแบบนั้นน่ะในแพทเทิร์นที่เขาพยายามที่จะส่งต่อเลยเนี่ยก็อาจจะมีปัญหาบ้างว่าเขาเป็นห่วงเราอ่ะว่าเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่โอเคนะเออต้องไอ้นี้นะต้องไปทำบุญนะต้องอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็ไม่ไม่ทำเลยไม่เข้าสู่เส้นทางนั้นเลยตัวแม่หมอเนี่ยแต่ก็ทำให้เขาเห็นว่าเราใช้ชีวิตได้ เราประสบความสำเร็จในแบบของเราได้เราอยู่ในแบบของเราได้เราไม่ได้สร้างปัญหาหรือสร้างความเดือดร้อนให้เขามันจึงเป็นเป็นเรื่องที่คนรอบข้างรอบตัวเขามองมองเราอะไม่เข้าพวก คุณอาจจะเป็นแบบนั้นอย่างที่แม่หมอยกตัวอย่างตัวแม่หมอเองไปก็ได้นะเพราะว่าเขาก็ไม่ได้มองว่าจะรังเกียจรังชังอะไรคุณแต่เขาแค่มองว่าคุณน่ะแตกต่างจากพวกเขามากๆโดยสิ้นเชิงแล้วก็มีความลับมีความลึกลับมีมีการเข้าถึงยากใครที่จะเข้าใจคุณจริงๆไม่มีอ่ะเอาจริงๆเข้าใจคุณร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะไม่มีเหมือนเหมือนเขาจะเข้าใจแต่เขาไม่เข้าใจหรอกนะเขาแค่แบบ เออเออปล่อยให้มันคิดไปอะไรอย่างเงี้ย เป็นไหมคนที่บ้านคุณน่ะคนในครอบครัวหรือเพื่อนน่ะบางทีเขาก็ไม่ไม่ได้คิดแบบเดียวกับคุณน่ะแต่เขาก็ให้คุณคิดไปเออมันเกินเยียวยาแล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะบอกว่าเราเกินเยียวยาแล้ว ประมาณนั้นเลยที่เขาคิดนะเขาเข้าไม่ถึงคุณหรอก แต่คุณเหมือนคนที่มีปัญญา คนที่เป็นเอ่อ เป็นเป็นเป็นคนที่ใช้ชีวิตแบบพิเศษอะ ใช้ชีวิตแบบ ลึกลับใช้ชีวิตตามสัญชาตญาณใช้ชีวิตในแบบที่เป็นเป็นตัวของคุณแล้วก็คุณก็ทำให้คนอื่นเขาเห็นความสำเร็จใน ในที่แบบตาเนื้อสัมผัสได้อะไรอย่างเงี้ยได้ด้วยนะมันเผลอๆทำได้ดีกว่าคนรอบข้างรอบตัวเยอะเลย ถึงแม้มันจะแตกต่างแต่คุณก็อยู่ได้ในแบบของคุณในพื้นที่ของคุณเขาอยากจะว่าอะไรเขาก็ว่าไปเพราะมันไม่สะทกสะท้านคุณเลยอะ มันไม่ได้มีอะไรมากระทบใจคุณที่จะทำให้คุณน่ะต้องเปลี่ยนตัวตนเพื่อพวกเขาเหล่านั้น เลยคุณก็ยังเป็นตัวของตัวเองอยู่เหมือนเดิมและสิ่งที่เขาคิดเขาก็คงห้ามอะไรคุณไม่ได้เขาก็คงคิดในแบบที่โอ้ไอ้คนนี้มันเข้าถึงยากมุมมองของมันแตกต่างเขาก็เหมือนมันเหมือนเป็นยี่ห้อของคุณไปแล้วอ่ะมันเหมือนเป็นบุคลิกของคุณไปแล้วนะคะ แล้วมาดูไพ่ Oracle อยากจะแนะนำอะไรเพิ่มเติม ไพ่อยากแนะนำอะไรเพิ่มเติมให้กับคุณนะคะ คุณค่อนข้างเป็นตัวของตัวเองคุณค่อนข้างมีความสุขกับการใช้ชีวิตของตัวเอง คนอื่นเขาจะรู้สึกยังไงนั่นเป็น หน้าที่ของคนอื่น หน้าที่ของคุณก็คือการเป็นตัวของตัวเองนะคะ การต่อต้านการเปลี่ยนแปลงคือการต่อต้านชีวิตเปิดใจให้ความคิดของคุณได้พร้อมเริ่มต้นใหม่ การต่อต้านการเปลี่ยนแปลงคือการต่อต้านการใช้ชีวิตไพ่ใบนี้บอก คุณจะต้องเข้าใจการเปลี่ยนแปลงอ่ะอืมทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงมันเป็นเรื่องปกติอ่ะเราเราไปต่อต้านมันไม่ได้เลยถ้าอะไรที่เปลี่ยนแปลงชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงนั่นนั่นคือปกติ นั่นคืออยู่ในระบบปกติพอเราเข้าใจว่าชีวิตเรามีการเปลี่ยนแปลงปุ๊บเนี่ยเออมันเป็นเรื่องปกตินะคุณจะเบาใจแต่ถ้าคุณไปฝืนไม่อยากให้สิ่งใดสิ่งหนึ่งเปลี่ยนแปลงอ่ะมันจะเกิดความทุกข์ คุณต้องต้องโอบรับทุกเรื่องโอบรับโอบกอดทุกความเปลี่ยนแปลงคุณจะต้องยืนหยัดคุณจะต้องอยู่บนความเปลี่ยนแปลงให้ได้ เขาอาจจะไม่ได้คิดแบบเดิมกับคุณแล้วในตอนนี้คนรอบข้างรอบตัวของคุณนั่นก็คือสภาวะของคุณมันโตขึ้นมันห่างพวกเขามากขึ้นมันไกลกับสภาวะของพวกเขาก็ต้องยอมรับว่าเออเปลี่ยนมันก็คือเปลี่ยน ต้องยอมรับเนาะแล้วก็โอบรับแล้วก็เข้าใจนะคะ เออไพ่ Justice กับไพ่ใบนี้เนาะเนี่ย ไพ่ Justice กับไพ่ใบนี้อยากบอกอะไรอะไพ่ Justice กับไพ่ใบนี้อยากบอกอะไรบางครั้งการตัดสินใจที่ดีที่สุดก็คือการไม่ตัดสินใจอะไรเลย ไม่ต้องไป เอ่อทำไมฉันไม่ได้รับความยุติธรรมทำไมสวรรค์ไม่เป็นใจทำไมอะไรเงี้ยไม่ต้องไปเราไม่ต้องไปตัดสินบางที ความยุติธรรมมันมีอ่ะแต่มันอาจจะไม่ถูกใจเราอ่ะ นะมันอาจจะไม่ถูกใจ สองใบนี้ค่อนข้างที่จะท้าทายให้แม่หมอพูด อะไรเยอะมากๆเลยเป็นไพ่แห่งความยุติธรรมเป็นไพ่ของการตัดสินเป็นไพ่ของ สิ่งที่ มันมันสมควรอะไรอย่างเงี้ยถ้าคุณรู้สึกว่าเมื่อไหร่ คุณจะได้รับการยอมรับ เมื่อไหร่ เออมันจะเป็นแบบนั้นเมื่อไหร่มันจะเป็นแบบนี้ตรงนั้นไม่ต้องไปคิดอะเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นอะ ประมาณนั้นเลยเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นนะ แล้วอีกใบหนึ่ง ถ้าโอกาสตรงหน้าของคุณนะถ้าประตูบานเก่ามันถูกปิดแล้วก็ไปหาประตูบานใหม่นี่กุญแจรออยู่ตั้งหลาย ตั้งตั้งสองสามสามสามดอกกุญแจ เลือกเอาเลยจะไปบานไหนก่อนมันยังมีประตูที่คุณให้เปิดอีกหลายบานมากๆเลยนะมันไม่ใช่แค่นี้บางทีประตู เอ่อหรือการเปลี่ยนแปลงอะชีวิตอะมันเราปิดไปละเหมือนเหมือนคุณคุณเข้าไปสู่ห้องใดห้องหนึ่งที่ผ่านมาและตอนนี้คุณออกมาจากห้องนั้นแล้วแล้วคุณปิดประตูไปแล้วไม่จำเป็นที่จะต้อง เอ่อเขาเรียกว่าเข้าไปใหม่ <laughs> ถ้าอยากจะเข้าไปใหม่คุณรับได้หรือเปล่าถ้าอยากจะเข้าไปสู่ตัวตนเดิมๆของคุณ คุณรับได้หรือเปล่าถ้าคุณรับไม่ได้อะคุณก็ต้องไปหาตัวตนใหม่ที่มันตอบสนองเพื่อให้คุณได้เติบโตไปหา keyword ใหม่ๆเพื่อเปิดประตูบานใหม่ๆเป็นสิ่งที่คุณควรที่จะทำแล้วก็ควรที่จะคิดนะคะ อุ้ยใต้สำรับเป็นนาฬิกาทราย นาฬิกาทราย อย่ากังวลมากจนเกินไปจนทำให้เสียเวลาไปเปล่าๆนะไพ่อยากจะแนะนำว่าไม่ต้องไปรู้ไม่ต้องไปกังวลว่าใครจะมองเราอย่างไงเพราะหัวข้อในวันนี้ที่เข้ามาบางครั้งความรู้สึกแคร์คนรอบข้างรอบตัวของคุณมันก็ยังมีอยู่มันก็ไม่ได้ผิดอะไรที่คุณจะแคร์คนรอบข้างรอบตัวนะคะแต่การแคร์คนรอบข้างรอบตัวมากจนเกินไปจนการไม่เป็นตัวของตัวเองเนี่ยมันก็มันมันไม่ยุติธรรมสำหรับตัวคุณนะนะไม่ยุติธรรมเลยสำหรับตัวคุณคุณต้องเป็นตัวของตัวเองเพราะชีวิตของคุณคุณเกิดมาเพื่อใช้มันอ่ะอืมใช้แล้วก็กระทำแล้วก็ทำสร้างประโยชน์เนี่ยมันไม่มีใครจะมาใช้ชีวิตแทนเราได้อะไม่มีเนาะเราก็จะไปใช้ชีวิตแทนใครไม่ได้เช่นเดียวกัน เหมือนกันดังนั้นเราก็ต้องใช้ชีวิตของเรานี่แหละแล้วข้างในของเรามันเป็น เอ่อสิ่งที่เราจะต้องเคารพ มากที่สุด ข้างในของคุณสัญชาตญาณของคุณความเป็นตัวตนของคุณคุณต้องเคารพมากที่สุด ทุกคนเขาเคารพตัวเขาเองนะ ถ้าบางคนก็จะมีบ้างที่ไม่เคารพตัวเองก็มีมันก็ไม่ใช่เรื่องของเราอะมันไม่ใช่หน้าที่ของเราที่จะต้องไปคิดแต่หน้าที่ของเราคือคิดว่าเราคิดยังไงกับตัวเอง เรารู้สึกยังไงกับตัวเอง แค่นั้นคนอื่นจะรู้สึกยังไงก็เราห้ามเขาไม่ได้คนที่รักคุณเขาก็รักคุณอยู่วันยังค่ำนั่นแหละให้คุณดื้อขนาดไหนให้คุณงอแงขนาดไหนให้คุณอยากใช้ชีวิตแบบไหนขนาดไหนเขาก็สนับสนุน เขาก็คอยแบบคอยมองคอยแบบถ้าวันนึงมันดูผิดพลาดนะถ้าวันนึงมันล้มอะไรขึ้นมาเขาก็ไปช่วยพยุงถ้าพยุงได้ถ้าคนเขารักคุณจริงๆเขาจะให้อิสรภาพกับคุณแต่ถ้าคนที่เขา ไม่ได้แบบรู้สึกว่าชอบอะไรในตัวของคุณเลยอะไรอย่างเงี้ยอยากจะให้ชีวิตของคุณได้ดั่งใจชีวิตของเขาอย่างเงี้ยเขาจะไม่สนว่าคุณจะเสียใจไหมอะไรยังไงก็ไม่ต้องไปแคร์นะแล้วไม่ต้องไปเสียใจกับเขาหรอกเพราะว่าแสดงว่าเขากำลังอยากได้ อยากได้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาเขากำลังเอาแต่ใจตัวเขาประมาณนั้นแล้วเราอ่ะจะไปทำให้ได้ดั่งใจเขาทุกอย่างอ่ะไม่ได้หรอกทำสักครั้งนึงเดี๋ยวมันก็มีครั้งที่สองครั้งที่สามดังนั้นเราก็หันมาเอาแต่ใจตัวเราบ้างเนาะเราอยากทำอะไรเราก็ทำจริงๆคำพูดคำนี้ ถ้าเป็นคนโบราณถ้าเป็นคนสมัยก่อนน่ะก็ไม่ค่อยอยากให้แม่หมอพูดแบบนี้หรอกเพราะมันจะสอนให้เด็ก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 ดื้อใช่ไหมเราจะรู้สึกแบบนั้นแต่พอโตขึ้นเนี่ยจริงๆแล้วว่าพวกเราทุกคนมันมีความดื้อเฉพาะตัวของเราเราอยากเป็นในแบบของของเราอะ พวกเขาคนอื่นๆก็เหมือนกันดังนั้นมันก็ต้องวนกลับมาที่ตัวเราอยู่ดีแหละ take care ตัวเองใส่ใจตัวเองแล้วก็ทำตัวเองให้ดีที่สุดให้ไม่เดือดร้อนคนอื่นน่ะเขาจะว่าอะไรเราได้ไม่มากหรอกจริงๆถ้าเราไม่ไปทำสร้างความเดือดร้อนให้เขานะ ถึงเขาอยากจะว่าเราเขาก็ว่าได้แบบผิวเผินน่ะมันไม่ได้มาสะทกสะท้านอะไรเลยแล้วมันจะออกแนวแบบเป็นเรื่องยุ่งกับชีวิตเรามากกว่าด้วยเนาะเออประมาณนั้นนะคะก็วันนี้คลิปนี้เอ่อก็หวังว่าคุณจะชอบนะคะแล้วก็อยู่ด้วยกันกับช่องของแม่หมอนะคะ เติบโตไปด้วยกันกับช่องของแม่หมอแล้วก็พัฒนาไปเรื่อยๆเรื่อยๆพร้อมๆกันนะคะแม่หมอมีพันธสัญญากับพวกคุณพันธสัญญาที่จะมาเป็นเพื่อนกันที่จะมาพูดคุยกันทุกวันเหมือนเราได้มานั่งคุยกับเพื่อนน่ะสักนั่งจิบกาแฟเออไปนั่งจิบกาแฟกันคุยกันอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ถึงแม้แม่หมอจะคุยอยู่คนเดียวก็ตามแต่ก็อยากจะส่งพลังงานดีๆให้กับพวกคุณด้วยนะคะวันนี้คลิปนี้ก็ขอบคุณมากค่ะ